สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 ของ TIDLOR หรือบมจ. ติดล้อ โฮลดิ้งส์กันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารนำเสนอในงาน Oppday ล่าสุดเลยค่ะ ที่ทาง TIDLOR เขาเผยแพร่ผ่านทางเว็บของตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมา ทั้งเรื่องผลการดำเนินงานล่าสุด การปรับโครงสร้างองค์กร แล้วก็มุมมองต่ออนาคตของบริษัทนะคะ จากที่ผู้บริหารเขาให้ข้อมูลมาเองเลย
ครับ น่าสนใจครับ
แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือไตรมาสนี้ TIDLOR ทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ New High เลยทีเดียว
ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ เขามีปัจจัยอะไร มีเคล็ดลับอะไรเบื้องหลังความสำเร็จนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ครับ
เรื่องแรกเลยที่ต้องพูดถึงน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งสำคัญนะคะ จากเดิมคือบมจเงินติดล้อ ตอนนี้เป็นบมจติดล้อโฮลดิ้งส์ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงนี้มันมีนัยยะสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ คือการปรับไปเป็น Holding Company เนี่ยหลักๆเลยก็เป็นการวางโครงสร้างระยะยาวครับ เพื่อรองรับการเติบโต มันทำให้การบริหารจัดการธุรกิจที่มันต่างกัน อย่างสินเชื่อกับนายหน้าประกันเนี่ย มันคล่องตัวขึ้น
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญเลยคือมันเปิดทางสำหรับการแยกธุรกิจในอนาคตได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
แยกธุรกิจ
ใช่ครับ อย่างแผนที่เขาจะ spin off หรือแยกธุรกิจนายหน้าประกันที่เป็นกลุ่ม InsurTech นะครับ พวก Aggregator กับ Heygoody แผนว่าจะแยกเป็นบริษัทใหม่ภายในปีนี้ โครงสร้างแบบ Holding ก็จะเอื้อตรงนี้มากครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเตรียมพร้อมสำหรับ step ต่อไปนั่นเอง แล้วเรื่องผู้ถือหุ้นล่ะคะ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ใช่ครับ มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาหรือ BAJ เนี่ย เข้าซื้อหุ้นทั้งหมดของสยามเครดิต Access ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำให้ตอนนี้ BAJ ถือหุ้นใน TIDLOR Holdings รวมอยู่ที่ 46.51%เรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบเชิงกลยุทธ์อะไรมากน้อยแค่ไหนคะ
จริง ๆ แล้วตู้หัวหอเบเขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเงินติดล้อมมานานแล้วนะครับ น่าจะเกิน 10 ปีแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มสัดส่วนครั้งนี้เนี่ย ผมมองว่าไม่น่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทิศทางกลยุทธ์หลักอะไรของบริษัทเท่าไหร่ แต่อาจจะมองในมุมของนักลงทุนมากกว่า ว่าเป็นการตอกย้ำความมั่นคง
อืม ค่ะ
ครับ ตอกย้ำความเชื่อมั่นที่เบมีต่อTIDLORมากกว่า น่าจะเป็นสัญญาณบวกด้านเสถียรภาพนะครับ
เป็นการส่งสัญญาณเรื่องความมั่นคงมากกว่าการเปลี่ยนทิศทางนะคะ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมธุรกิจตอนนี้สองเสาหลักก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ สินเชื่อกับประกัน
ถูกต้องครับ ธุรกิจหลักยังเป็น 2 ส่วนชัดเจน คือ 1. สินเชื่อ ที่เน้นจำนำทะเบียนรถเป็นหลักเลย มอเตอร์ไซค์รถยนต์ รถบรรทุก แล้วก็มีพวกสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสอง กับสินเชื่อโฉนดที่ดินเสริมเข้ามาบ้าง กับ 2 ก็คือธุรกิจนายหน้าประกันครับ ทั้งประกันวินาศภัย แล้วก็ประกันชีวิต
โอเคค่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องตัวเลขผลประกอบการที่หลายคนจับตากันดีกว่าค่ะ ไตรมาส 2 ปี 68 นี้สร้างสถิติสูงสุดใหม่เลย
ครับผมกำไรสุทธิทำ new high ที่ 1,304 ล้านบาท
โห เยอะมาก
ครับ โต 19%เทียบกับปีก่อนหน้า ทำให้ครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรรวมอยู่ที่ 2,510 ล้านบาท
แล้วอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้โตได้ขนาดนี้ล่ะคะ
ถ้าเราลองแกะดูไส้ในนะครับ จะเห็นว่ารายได้รวมครึ่งปีแรกเนี่ยโตประมาณ 6%อยู่ที่ราวๆ 11,400 ล้านบาท ซึ่งการเติบโตเนี่ยมาจากทั้งสองขาเลยครับ ขาแรกคือรายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจประกัน อันนี้โตแรงมาก 15%
โห ประกันโตเยอะมาก
ใช่ครับ ส่วนขาที่ 2 คือรายได้ดอกเบี้ยจากสินเชื่อ ก็ยังโตได้นะครับ โต 5%และจุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ
อืม
ถึงแม้รายได้จะโต แต่การบริหารจัดการต้นทุนเนี่ยเขาทำได้ดีมาก อัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ หรือ cost to income ratio เนี่ยยังคุมให้อยู่ในระดับทรงตัวที่ประมาณ 54.5%
ก็คือยังคุมค่าใช้จ่ายได้ดี
ใช่ครับ แสดงถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงาน
แล้วในส่วนของอัตราดอกเบี้ยล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พวก yield พวก cost of fund
ครับ ถ้าดูเฉพาะ Q2 นะครับ อัตราผลตอบแทนจากสินเชื่อหรือ yield เนี่ยขยับขึ้นมานิดหน่อย อยู่ที่ 18.09%ส่วนหนึ่งก็มาจากจำนวนวันในไตรมาสแล้วก็การปรับพอร์ตสินเชื่อบ้าง
ค่ะ
ในขณะที่ต้นทุนทางการเงินหรือ cost of fund ก็ปรับขึ้นเล็กน้อยเหมือนกันครับ ตามทิศทางดอกเบี้ยในตลาดมาอยู่ที่ 2.44%
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือ NIM นะครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดกำไรจากส่วนต่างดอกเบี้ย ตัวนี้ยังอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับที่ 15.4%
โห สูงนะคะ
ครับ สะท้อนว่ายังบริหารจัดการส่วนต่างตรงนี้ได้ดีอยู่
แสดงว่ายังรักษาระดับการทำกำไรจากดอกเบี้ยได้ดีนะคะ ทีนี้มาเจาะที่ธุรกิจสินเชื่อกันต่อค่ะ พอร์ตสินเชื่อโดยรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โตแค่ไหน
พอร์ตสินเชื่อรวมณสิ้นไตรมาส 2 นะครับ อยู่ที่ 15,900 ล้านบาท ถือว่าโตขึ้นเล็กน้อยครับ ประมาณ 1.1%จากไตรมาสก่อนหน้า
โตแบบค่อยๆไปนะคะ
ใช่ครับ ถ้าดูรายละเอียดจะเห็นว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนยังเป็นตัวหลักที่โตอยู่ โต 1.5%แต่ว่าสินเชื่อเช่าซื้อยังคงลดลงต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ มันก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ทางผู้บริหารเขาเน้นย้ำมาตลอดนะครับ คือเขาอนุมัติสินเชื่อด้วยความระมัดระวังมาก ดูทั้งความเสี่ยงเศรษฐกิจ แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้าเป็นหลักเลย
ค่ะ เน้นคุณภาพ แล้วช่องทางการปล่อยสินเชื่อล่ะคะ ยังเน้นสาขาเป็นหลักหรือว่าดิจิทัลเริ่มมีบทบาทมากขึ้นคะ
ช่องทางหลักก็ยังเป็นสาขาครับที่มีอยู่ 1,832 แห่งทั่วประเทศ
เยอะมาก
ครับ แต่ว่าช่องทางดิจิทัลเนี่ยบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ครับ โดยเฉพาะบัตรติดล้อ ตอนนี้มีผู้ถือบัตรที่ยัง active ใช้อยู่เนี่ยประมาณ 750,000 รายแล้ว
โห อ้ ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ แล้วก็การเบิกเงินสดผ่านแอปพลิเคชัน หรือที่เขาเรียกว่า e-withdrawal นะครับ อันนี้สัดส่วนสูงถึง 72%ของการเบิกเงินสินเชื่อทั้งหมดแล้วนะครับ
แปลว่าลูกค้าใช้ช่องทางดิจิตอลกันเยอะมาก คุ้นเคยแล้ว
ใช่ครับ สะดวกขึ้นเยอะ แล้วก็มีจุดที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งครับ คือถึงแม้พอร์ตสินเชื่อจะโตแบบระมัดระวังโตช้าๆ แต่ว่าจำนวนฐานลูกค้าสินเชื่อเนี่ยกลับโตเร็วกว่านะครับ คือโตถึง 9%เมื่อเทียบกับปีก่อน
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ตรงนี้มันสะท้อนกลยุทธ์ที่เขาเน้นขยายฐานลูกค้าที่มีคุณภาพเข้ามาในระบบมากขึ้น อาจจะให้วงเงินต่อรายที่เหมาะสมกับความเสี่ยง แล้วก็ราคาประเมินรถยนต์ที่ช่วงก่อนหน้านี้มันปรับลดลงด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับทำให้ขนาดพอร์ตโดยรวมอาจจะโตช้ากว่าจำนวนลูกค้า แต่ว่าได้ลูกค้าคุณภาพเข้ามา
เข้าใจค่ะ ส่วนประสิทธิภาพสาขาล่ะคะยังดีอยู่ไหม
ยังดีอยู่ครับ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็มีพอร์ตสินเชื่อประมาณ 58 ล้านบาทต่อสาขา ก็ยังถือว่าทำได้ดีครับ
โอเคค่ะ จากสินเชื่อที่โตแบบระมัดระวัง มาดูที่ธุรกิจประกันกันบ้าง ตรงนี้เหมือนจะเป็นดาวเด่นของไตรมาสนี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ โดดเด่นมากจริง
ค่ะ เบี้ยประกันวินาศภัยเฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ยทำได้ถึง 5,300 ล้านบาท โต 10%เทียบกับปีก่อน
ๆ ครับ 10%
ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เพราะถ้าดูข้อมูลตลาดรวม 5 เดือนแรกนี่ ประกันวินาศภัยโตแค่ราวๆ 3%เอง ส่วนประกันรถยนต์ยิ่งน้อยโตแค่ 1%
ใช่ครับ โตกว่าตลาดเยอะมากจริง ๆ ปัจจัยความสำเร็จที่ทำให้ประกันติดล้อโตสวนตลาดได้ขนาดนี้เนี่ยกลยุทธ์หลักๆ ก็มาจากการผสมผสานช่องทางที่หลากหลายครับ ทั้งเครือข่ายสาขาที่เขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว call center เบอร์ 1501 แล้วก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ด้วย
อืม
บวกกับการมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างครบวงจร แล้วก็การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งฝั่งออนไลน์ออฟไลน์เลยครับ
เห็นว่ามีหลายแบรนด์ด้วยใช่ไหมคะ ภายใต้ธุรกิจประกัน
ถูกต้องครับ ปัจจุบันเขาทำตลาดหลักๆ ผ่าน 3 แบรนด์นะครับ 1 ก็คือประกันติดโล่ อันนี้เป็นแบรนด์หลักที่ขายผ่านพนักงานที่สาขาแล้วก็ call center เข้าถึงลูกค้ากลุ่มเดิมของเงินติดล้อ
ค่ะ
2 คือ Alligator หรือ Alligator อันนี้เป็นแพลตฟอร์ม InsurTech สำหรับนายหน้าประกันอิสระที่เป็นสมาชิก ตอนนี้มีสมาชิกเป็นหมื่นรายแล้วนะครับ แล้วก็เติบโตได้ดีมาก เป็นการขยายตลาดผ่านเครือข่ายนายหน้านะครับ
อ๋อ ขยายผ่านคนอื่น
ใช่ครับ แล้วก็ 3 คือ heygoody.com หรือ heygoody อันนี้เป็นโบรกเกอร์ดิจิทัลเต็มตัวเลย ให้ลูกค้าเข้ามาเปรียบเทียบซื้อประกันออนไลน์เองได้ 100%
สะดวกเลย
ครับ แบรนด์นี้ก็จะช่วยเจาะตลาดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่ชอบความสะดวกทำธุรกรรมเอง มีข้อมูลน่าสนใจคือเกือบ 50%ของยอดขาย Hey Goodie มาจากนอกเวลาทำงาน
โห แสดงว่าคนซื้อตอนกลางคืนหรือเสาร์อาทิตย์เยอะ
ใช่ครับ แล้วก็ประกันเดินทางนี่ขายดีมากผ่านช่องทางนี้
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ แล้วมุมมองของผู้บริหารเนี่ยเขามองว่ารายได้จากธุรกิจประกันเป็นรายได้คุณภาพสูงนะครับ เพราะเป็นลักษณะค่าธรรมเนียม มันไม่ได้ไปเพิ่มความเสี่ยงให้กับงบดุลของบริษัท เหมือนการปล่อยสินเชื่อ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ก็ถือเป็นการกระจายความเสี่ยง แล้วก็สร้างรายได้ที่มั่นคงอีกทางหนึ่ง
ฟังดูแล้วธุรกิจประกันนี่เป็นเครื่องยนต์เติบโตสำคัญเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินโดยรวมกับคุณภาพสินเชื่อกันบ้างค่ะ เป็นยังไงคะตอนนี้
ครับ ถ้าดูด้านโครงสร้างเงินทุนก่อน ถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เขามีแหล่งเงินทุนหลากหลายทั้งกู้สถาบันการเงิน ออกหุ้นกู้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ยคงที่ด้วย ก็ช่วยลดความผันผวนด้านต้นทุนไปได้
ดีเลยค่ะ
ครับ มีการบริหารจัดการอายุหนี้สินให้สอดคล้องกับอายุสินทรัพย์ แล้วที่สำคัญคืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio เนี่ยอยู่ในระดับต่ำมากครับ แค่ 2.5 เท่า
ต่ำมาก
ครับ แสดงว่าไม่ได้พึ่งพาหนี้มากเกินไป แล้วก็ยังมีวงเงินสินเชื่อที่ยังไม่ได้เบิกใช้ พร้อมใช้อีกประมาณ 25,000 ล้านบาท
โอ้โห สภาพคล่องดีมาก แล้วเรื่องเรตติ้งล่ะคะ
ครับ อันนี้ก็ตอกย้ำความแข็งแกร่งเลย คือได้รับการจัดอันดับเครดิตจาก Trace Rating นะครับ โดย TIDLOR Holdings เนี่ยได้ Rating A+
ค่ะ
ส่วนบริษัทลูกคือเงินติดล้อ ก็ได้รับการปรับเพิ่มอันดับเครดิตจาก A เป็น A+ ด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ สะท้อนมุมมองบวกต่อพื้นฐานบริษัทนะคะ
ใช่ครับ การปรับเพิ่มเรตติ้งนี่ก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันความแข็งแกร่ง ทั้งในแง่ธุรกิจ การบริหารความเสี่ยง สภาพคล่องต่างๆ ทีนี้มาดูเรื่องคุณภาพสินทรัพย์บ้าง ซึ่งเป็นประเด็นที่นักลงทุนให้ความสำคัญมาก
ค่ะ NPL เป็นยังไงคะ
ตัวเลขหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL นะครับ ยังคงรักษาระดับไว้ได้ดีครับ อยู่ที่ 1.78%
เท่าเดิมเลย
ใช่ครับ เท่ากับไตรมาสก่อนหน้าเลย ผลก็มาจากการคุมเข้มคุณภาพสินเชื่อใหม่ตั้งแต่ต้นทางเลย แล้วก็กระบวนการติดตามหนี้เชิงรุกที่มีประสิทธิภาพครับ
แล้วการตั้งสำรองล่ะคะ เพียงพอไหม
เพียงพอและแข็งแกร่งมากครับ อัตราส่วนเงินสำรองต่อ NPL หรือ NPL coverage เนี่ยสูงถึง 262%
โห 200 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ หมายความว่ามีกันชนรองรับความเสียหายจากหนี้เสียได้สบาย ๆ เลย ส่วนค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญหรือ LLR ก็อยู่ที่ 4.68%ของพอร์ตสินเชื่อรวม ก็ถือว่าสูงครับ
ค่ะ
มีอีกตัวเลขที่น่าสนใจคือ ต้นทุนด้านเครดิตหรือ Credit Cost ในไตรมาส 2 เนี่ย ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ มาอยู่ที่ 2.63%จากที่เคยอยู่แถวๆ 3%ในไตรมาสแรก
ลดลงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ การลดลงนี้หลักๆ ก็มาจากการตัดหนี้ศูนย์หรือ write off ที่น้อยลง ซึ่งก็สอดคล้องกับคุณภาพสินเชื่อที่ดีขึ้น ส่วนการเกิด NPL ใหม่หรือ NPL formation ก็ลดลงเล็กน้อยเหมือนกันครับ อยู่ที่ 2.21%
สรุปคือคุณภาพสินทรัพย์ยังคุมอยู่ แล้วก็ดูเหมือนจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ มุมมองแล้วก็กลยุทธ์จากทางผู้บริหารเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่ทาง CEO คุณปิยศักดิ์อุกฤษดานุกุลท่านเน้นย้ำนะครับ ก็คือผลงาน Q2 เนี่ยพิสูจน์ความแข็งแกร่งแล้ว คุณภาพพอร์ตดี จากการคัดกรองลูกค้าที่เข้มงวดมาตลอด แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณบวกจากราคารถมือสองที่ปรับตัวดีขึ้น
อืม อันนี้สำคัญ
ใช่ครับ ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจจำนำทะเบียนในครึ่งปีหลังทำให้คาดว่าสินเชื่อน่าจะเร่งตัวขึ้นได้ โดยยังคงเป้าเติบโตทั้งปีไว้ที่ประมาณ 7%นะครับ
ค่ะ
ขณะที่ธุรกิจประกันก็คาดว่าจะยังโตได้ดีกว่าสินเชื่อ แล้วก็ดีกว่าตลาดต่อไปครับ
แล้วมีประเด็นเรื่องโครงการช่วยเหลือลูกหนี้คุณสู้เราช่วยด้วยไหมคะ เห็นมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่ง
มีครับ ผู้บริหารให้ข้อมูลว่ามีลูกค้าเข้าร่วมโครงการนี้น้อยมากครับ ไม่ถึง 2%ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด
อ้าวเหรอคะ น้อยมาก
ครับทำให้ผลกระทบต่อผลประกอบการโดยรวมเนี่ยถือว่าจำกัดมาก แล้วบริษัทก็ยังมีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆนอกเหนือจากโครงการนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องค่าใช้จ่ายดำเนินงานหรือ OPEX ที่ดูเหมือนจะทรงๆตัว ผู้บริหารมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงคะ เหมือนค่าใช้จ่ายไม่ลดลง
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ผู้บริหารชี้แจงว่า OPEX ที่มันดูทรงตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากังวลนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งในนั้นมันคือการลงทุนเพื่ออนาคต ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามปกติ
อ๋อ ลงทุน ลงทุนในอะไรบ้างคะ
ครับ การลงทุนที่ว่านี้ก็รวมถึงการสร้างแบรนด์เงินติดล้อ ซึ่งมีบริษัทภายนอกประเมินมูลค่าแบรนด์ไว้แล้วนะครับ ว่าเกินหมื่นล้านบาท
โห มูลค่าแบรนด์สูงมาก
ครับ แล้วก็มีการลงทุนในเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็การสร้างแบรนด์ประกันใหม่ๆ อย่าง Alligator กับ h e g u d i ที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ
หมายความว่าค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งจริง ๆ คือการหว่านเมล็ดเพื่อการเติบโตในอนาคตนั่นเองนะคะ แล้วประโยชน์จากการปรับโครงสร้างเป็น holding company ที่คุยกันตอนต้น เริ่มเห็นผลบ้างหรือยังคะ
เริ่มเห็นผลบ้างแล้วครับ อย่างเช่นการดำเนินการบางอย่างภายใต้โครงสร้างใหม่ ที่อาจจะช่วยลดต้นทุนบางประเภท ให้กับผู้ถือหุ้นได้ในระยะยาวครับ
จากช่วงถามตอบในงาน Oppday มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
มีหลายประเด็นเลยครับ เริ่มจากมุมมองครึ่งปีหลัง 2568 เนี่ย ผู้บริหารมองว่าน่าจะมีความชัดเจนมากกว่าครึ่งปีแรก แล้วก็อาจจะได้ปัจจัยบวก ถ้าหากมีการลดดอกเบี้ยนโยบายจากกนง.ลงมา
ค่ะ
ส่วนเป้าหมายปี 2568 ทั้งปีนะครับ คาดว่าธุรกิจประกันจะโตได้มากกว่า 10% NPL จะคุมให้อยู่ต่ำกว่า 2%แล้วก็คาดหวังการเติบโตของกำไรสุทธิเป็นเลข 2 หลักหรือ Double Digit ครับ
โตสองหลักเลยนะคะ เรื่องขยายสาขาล่ะคะ
เรื่องการขยายสาขาก็มีถามเข้ามาครับ เป้าทั้งปีคือเปิดเพิ่มราวๆ 100 สาขา ซึ่งครึ่งปีหลังก็จะเปิดอีกประมาณ 50 สาขา
ค่ะ
แต่ผู้บริหารก็ให้มุมมองไว้น่าสนใจว่า ถ้าโมเดลธุรกิจยังเป็นแบบปัจจุบันเนี่ยจำนวนสาขาอาจจะเริ่มเข้าใกล้จุดอิ่มตัวที่ประมาณ 2,000 สาขาต้นๆนะครับ
อ๋อ มีเพดานอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วนโยบายปันผลล่ะคะ
ยังคงเป้าหมายจ่ายที่ 20%ของกำไรสุทธิครับ แต่เขาก็บอกว่ายืดหยุ่นและทบทวนทุกปี อย่างปีที่แล้วเป้า 20%แต่ก็จ่ายจริงไปถึง 40%ของกำไร 9 เดือนนะครับ
อ๋อ ก็มีโอกาสจ่ายมากกว่าเป้าได้ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีคำถามที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับมุมมองต่อรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ด้วยครับ
อ๋อ ใช่ เรื่องนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ ทางTIDLORเขามองยังไงคะ
ผู้บริหารให้ความเห็นว่าบริษัทเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็พร้อมที่จะทดลองอะไรใหม่อยู่เสมอ แต่ยังค่อนข้างระมัดระวังเกี่ยวกับผลกระทบในระยะสั้นถึงกลางนะครับ
ทำไมล่ะคะ
เหตุผลหลักๆ เลยคือ การใช้ EV ในไทยและทั่วโลกเนี่ยจริง ๆ แล้วยังถือว่าน้อยมาก หรือ penetration rate มันยังต่ำ ขนาดในสหรัฐที่มีมานานแล้ว ยังไม่ถึง 10%เลยครับ หรือในจีนที่รัฐบาลผลักดันหนัก ๆ ก็ยังไม่ถึง 30%
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้มันยังมีประเด็นท้าทายเรื่อง Ecosystem หรือระบบนิเวศรอบข้าง ทั้งเรื่องสถานีชาร์จ ต้นทุนแบตเตอรี่ที่ยังสูง แล้วก็ค่าเบี้ยประกันภัยรถ EV ที่มันแพงกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไป
ค่ะ ค่ะ มีหลายปัจจัย
ครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ กลุ่มลูกค้าที่ใช้ EV ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลักของติดล้อเท่าไหร่นัก
อ๋อ กลุ่มลูกค้าอาจจะยังไม่ตรงกัน
ใช่ครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยการรับจำนำทะเบียนรถ EV ยังมีจำนวนน้อยมากๆครับ
ได้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปภาพรวมกันอีกครั้งนะคะ ผลงานของTIDLORในไตรมาส 2 นี้ถือว่าแข็งแกร่งมากจริง ๆ กำไรทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเลย
ครับผม
การปรับโครงสร้างองค์กรก็เดินหน้าไปได้ด้วยดี ธุรกิจประกันนี้เป็นดาวเด่นเลย เติบโตแรงแซงตลาดไปมาก
ใช่ครับ
ขณะที่ธุรกิจสินเชื่อก็ยังเติบโตได้ แม้จะเน้นความระมัดระวัง แล้วก็ยังคุมคุณภาพหนี้ได้ดี NPL ทรงตัว
ใช่ครับ ภาพรวมคือTIDLORแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับมือกับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผ่านการบริหารพอร์ตสินเชื่ออย่างรอบคอบ การเร่งสร้างการเติบโตในธุรกิจประกันที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า แล้วก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องในเทคโนโลยีและแบรนด์ ซึ่งการปรับโครงสร้างเป็น holding company เนี่ยก็เป็นการวางรากฐานเพื่อปลดล็อกศักยภาพในอนาคตด้วยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไร ก็อาจจะสรุปสั้นๆ ได้ว่า TIDLOR กำลังสร้างสมดุลที่ดีนะคะ ระหว่างการทำกำไรในปัจจุบัน กับการลงทุนเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว แล้วก็ดูมีความพร้อมที่ดีมากๆสำหรับอนาคตค่ะ
ครับผม เห็นด้วยครับ
ก่อนจะจากกันในวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ คือจากการที่ผู้บริหารเขาเน้นย้ำเรื่อง OPEX ว่าส่วนหนึ่งคือการลงทุนในแบรนด์ที่มีมูลค่าประเมินเป็นหมื่นล้าน แล้วก็ลงทุนในเทคโนโลยี รวมถึงแผนที่จะแยกธุรกิจ InsurTech ออกมาอีก คำถามคือ ในอนาคตเนี่ยตลาดจะเริ่มมองแล้วก็ให้มูลค่า TIDLOR Holdings เปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ จะถูกมองเป็นกลุ่มบริษัทบริการทางการเงินที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและแบรนด์มากขึ้น มากกว่าแค่ผู้ให้บริการสินเชื่อและนายหน้าประกันแบบดั้งเดิมหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองแล้วก็ขบคิดกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ทุก episode ของเราตั้งใจคัดสรรเนื้อหาคุณภาพ ที่ฟังแล้วได้ทั้งความรู้และมุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะฟังระหว่างเดินทาง พักกินข้าว ก่อนนอน หรือแม้แต่ตอนออกกำลังกาย พอดแคสต์นี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนและเติมความรู้ดีๆ ให้คุณได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ